สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูวิธีการตัดสายนอก กรณีที่สายนอกค้างนะครับ ซึ่งอาจเกิดจากปัญหาของการโทรผ่านตู้สาขาที่เรียกกันว่า trunk to trunk หรือไม่ก็ค้างจากกรณีใดๆก็แล้วแต่ ตอนนี้นะครับมีสายนอกสายที่ สาม ซึ่งเป็นสายนอกที่บริษัท ISACENGINEERING นะครับ ตอนนี้ผมทดลองโดยการโทรไปที่หมายเลขอื่นนะครับ ก็สมมุติว่าสายนี้สายที่ สาม ค้างอยู่ เรามาดูกันว่าวิธีการที่จะตัดสายนอกทำได้อย่างไรนะครับ ให้กด speaker นะครับ แล้วก็สายนอกนั้น โค้ดที่ตัดสายนอกของบริษัท ISACENGINEERING จะเป็นโค้ด sharp เจ็ดสองสี่ นะครับ หลังจากที่เรากด sharp เจ็ดสองสี่ นะครับ สายนอกที่ค้างอยู่ก็จะวางสายไป อันนี้เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะไปตัดสายนอกที่ใช้จริงอยู่ก็ได้ ต้องให้แน่ใจก่อนว่าสายนอกที่เราตัดเป็นสายนอกค้างจริง ๆ นะครับสำหรับโค้ดทั่วๆไปจะเป็นโค้ด เจ็ดสองสี่ บางที่นะครับจะตั้งใช้เป็น sharp เจ็ดสองสี่ แล้วแต่ตู้สาขาที่มีการเซตเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จำไว้ สอง ตัวแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ sharp เจ็ดสองสี่ ก็เป็นเลข เจ็ดสองสี่ ขอบคุณครับ